สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
BYD SEALION 6 จะมีอีกชื่อในตลาดโลกที่เรียกว่าซินยูและเคยถูกนำมาโชว์ตัวในไทยแล้ว เมื่อต้นปี 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งขุมพลังไฟฟ้า 100%และ DM-i เบนซิน Plug-in Hybrid แต่สำหรับการทำตลาดในประเทศไทย จะเปิดตัวด้วย SEALION 6 บนขุมพลัง DM-i Plug-in Hybrid ที่ประกอบไทย ซึ่ง BYD SEALION 6 จะมีหน้าตาคล้ายเวอร์ชั่นไฟฟ้าแต่จะมีจุดต่างกันตรงที่ชุดกันชนหน้า ที่ขึ้นรูปชิ้นเดียวมีช่องระบายอากาศแนวนอน 3 ชั้นตรงกลางของชุดกันชนหน้า ประกบคิ้วสีเงิน 2 เส้นซ้ายขวาบนมุมกันชน กระจังหน้าแบบไร้ขอบโค้งมนคล้ายหยดน้ำ พร้อมไฟหน้าและไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED พร้อมไฟท้าย LED ที่วางแบบเต็มท้ายรถโดยติดตั้ง diffuser มาให้ พร้อมหลังคารถแบบ panoramic sunroof ซึ่ง BYD SEALION 6 จะมีมิติตัวถังที่มีความยาว 4,775 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,670 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,765 มิลลิเมตร ล้อสีทูโทนขนาด 19 นิ้ว พร้อมยาง 235 50 R19 มีที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาด 574 ลิตร แต่เมื่อพับเบาะหลังลงจะมีความจุถึง 1,600 ลิตร และเมื่อเทียบ BYD SEALION 6 กับ C-Segment SUV ในกลุ่มเดียวกัน ก็พบว่าจะใกล้เคียงกับ Honda CR-V และ Haval H6 ส่วนภายในห้องโดยสารจะเน้นความล้ำสมัย โดยมาพร้อมจอกลางแบบสัมผัส ขนาด 15.6 นิ้ว ที่สามารถหมุนจอได้ มาตรวัดความเร็ว 8.8 นิ้ว เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับ 4 ทิศทางงอ และเบาะนั่งแถวหลังแบ่งพับได้ 60 40 ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และมากับระบบกุญแจ NFC พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรงท้ายตัด3ก้าน ที่ชาร์จมือถือไร้สาย 2 จุด หัวเกียร์คริสตัล โดยรอบๆคันเกียร์จะรายล้อมด้วยปุ่มควบคุมการทำงานของจอสัมผัส ช่องเก็บของหลายจุด มาพร้อมที่วางแก้วขนาดใหญ่ 2 จุด พอร์ตชาร์จ USB Type C 2 จุด และ Type A 2 จุด ด้านสมรรถนะการขับขี่ จะมาด้วยขุมพลังเบนซิน Plug-in Hybrid ขนาด 1.5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 110 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 135 นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า จะให้กำลัง 197 แรงม้า แรงบิด 325 นิวตันเมตร และเมื่อทำงานร่วมกันจะให้แรงม้ามากถึง 317 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 435 นิวตันเมตร จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้วิ่งไกลสุดในโหมดไฟฟ้าล้วน 92 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC และวิ่งไกลสุดเมื่อทำงานร่วมกับเครื่องยนต์และไฟฟ้า สูงสุดถึง 1,100 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC โดยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 8.5 วินาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT มาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้ง Eco Normal Sport HEV และ EV ส่วนการชาร์จไฟจะมีหัวชาร์จแบบ Type 2 และ CCS Combo ที่รองรับการชาร์จกระแสสลับ AC สูงสุด 3.3 และ 7 กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรง DC สูงสุด 18 กิโลวัตต์ โดยมีระบบดึงพลังงานจากระบบเบรกกลับมาใช้ใหม่ได้ และระบบเทคโนโลยี V2L ที่สามารถถ่ายโอนพลังงานไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้ และในด้านระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอัจฉริยะหรือ ADAS ก็จัดให้มาแบบครบครันและออกแบบมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และลดความเสี่ยง ได้แก่ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนวัตถุเคลื่อนผ่านขณะเปิดประตู ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและหลัง ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านจุดอับสายตาขณะถอยหลัง และไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่อง สำหรับ BYD SEALION 6 จะมีกำหนดขายจริงในประเทศไทย ภายในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งจะเป็นในเวอร์ชั่นที่ประกอบในไทย ส่วนราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นที่ 1.1 ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามเราต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ